วีโก้สี่ประตูยกสูง อึกทึกทน
แบ่งแข็งยาวคนเยอะจ้า
มาสวัสดีครับ ไอ้เสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดีครับผม
สวัสดีค่ะน้องนัทซึมโนกตลิมาอีกแล้วจ้า
<laughs> มาจัดวีโก้สี่ประตูยกสูงอย่างน้อยนะครับน้องนัทซึ
อ่า
สายลุยไม่ต้องคุยให้เสียเวลา
จ้า
<laughs> พร้อมลุยครับสังเกตรถดีๆครับยกสูงกันส้นนาพร้อม นาโอ้โหพร้อมลุยเขาเขาป่าเขาให้เขาหน้าเขาสวนไม่ต้องย่านครับ
พร้อมลุยจริงๆ แมน
สมบุกสมบันลุยกันไปเลย
แล้วคนนี้สายลุยเท่านั้น
<laughs> มาโปรโมชั่นพิเศษครับวีโก้สี่ประตูนี่ผ่อนคือครับ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น
เจ็ดพันกว่าบาทเท่านั้น
นะเห็นรอๆดุๆนะใหญ่ๆแบบนี้
ดันดัน โอ้
<laughs> ออกรถพิเศษครับใส่เงินดาวเพียงแค่
ศูนย์บาทพอเลยพี่จ๋า
ศูนย์บาทจบและที่สำคัญครับนะออกไปก่อนผ่อนทีหลังขับฟรีไปอีก
จบเลย เก้าสิบวันไปเลย
ขับฟรีเก้าสิบเมื่อ
เก้าสิบหมื่น
แล้วก็โบนัสชิ้นใหญ่โบแดง
ชิ้นโบแดงเลย
<laughs>
เป็นของขวัญชิ้นโบแดงของ เอส ซี ซี Motor
แจกยังครับน้องนัทซึ
มอเตอร์ไซค์ฟรีหนึ่งคัน
มอไซค์คันหนึ่งแถมคันหนึ่งครับพี่น้อง
ขนาดเด้อ
ไปมาเน่ภาพรถรุ่นเอียงครับน้องนัทซึ
Toyota Hilux Vigo นะคะ สองจุดห้า E วี เอ็น Turbo สี่ประตูปี สองพันเก้า จ้า
วีโก้ยกสูงสี่ประตูวีเอ็นเทอร์โบนะปีศูนย์เก้าไปไปเลยเลยกันส้นโอ้ยขึ้น
จ้ะ มา โอ้กรอบปลายไทเทเนียมเด้
<laughs> ขึ้นนั่งยังไม่เลยนะนัท
ขึ้นได้
ลองขึ้นดิมันจะหักไหม
โอ้กระยันของเขาหักกันนะ
<laughs> หักไหม
แต่ดูแข็งแรงอยู่นะ เออได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ก็บอกแล้วแข็งเอ้ยมันแข็งอยู่แล้ว
เออ แข็งใหญ่ยาว
<laughs> ขนของเยอะๆอ่ะคันนี้ขายล้อเดิมๆนะขายแค่สามแสนกว่าบาทสามแสนเท่าไหร่นะสามแสนไป
คนเยอะ เออ สามแสนเก้า
สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทเอาล้อเดิมๆนะอันนี้ล้อ
หาพันบาทอ่า บรอเดิมๆ โอ้ยแต่รอแล้วนะ
ล้อนี่มันล้อรีโวนี่ <laughs> ล้อมันล้อรีไออันนี้ฟอร์จูเนอร์นี่
เอาเหรอ
เออล้อฟอร์จูเนอร์รถวีโก้จะเปลี่ยนฟอร์จูเนอร์ให้เลย
เอาแค่ล้อแม็กก็คุ้มแล้วคิดดูดิ
นะก็เอาล้อเดิมๆไปขายสามแสนเก้าหมื่นห้าพันแต่ว่าวัยรุ่นที่เบิ้งไอเสียงกำลังน่าซื้ออยู่ไอ้จัดแม็กแต่งให้หน่อย
แมน ข่อยมักแม็กแตง
อันนั้น อันนั้นก็ได้
ก็ได้คือกัน
นะกันราคาบวกมาหน่อยนึงขายสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
จ้ะ
นะผ่อนอยู่แปดพันกว่าบาทแต่ว่าเอาล้อเดิมๆผ่อนเจ็ดพันเก้าเท่านั้น
แมน เจ็ดพันเก้ารับรถแน่นอน
โอ้โหและก็พิเศษเมื่อบ้านปีใหม่นี้ นะ ย่านมือตังเติมน้ำมันเอาแจกนั้นน้องนัทเสือ
จังใส แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกมูลค่า สามพัน บาทจ้า ไฮไลท์แถมวะ
<laughs> บัตรน้ำมันสามพันมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะขับฟรีเก้าสิบวัน
อ่า เก้าสิบวัน
ดาวศูนย์บาทไปเมืองเดิมครับ
ทุกอย่างของแต่งเป็นโครเมียมนะ
โอ้โหกระ
ด้ามจับโครเมียม
กระจกไฟฟ้า คันนี้ไม้สามแสนห้าครับพี่น้องไม้แท้เด้อมาหลายขายตามหลายมาหน่อยก็ขายตามหน่อยครับไม่ได้ปรับก้อยอะไรสิ้นครับหน้าจงหน้าจอพร้อม
แมน
นะแต่ว่ารถเครื่องโคตรดีเลย
รถดีไม่มีย้อมแมว
แสดงว่าเจ้าของคนเก่าค่อนข้างที่จะดูแลและก็รักษาดีครับพี่น้อง นะพวกฟุ้งพวกเฟรมเดี๋ยวเสียมติดให้ไม่เด้อไม่ต้องห่วงครับพี่น้อง
กี่ฟอกี่ฝุ่นเดี๋ยวล้างน้ำพอสารให้ไหม
อ่ามันตั้งจังเซ่มันตั้งจังเซ่เอาเบิ้งเลยครับน้องนัทเสือ
อ่า โอ้ยให้นังสีก็มีหน้าจอให้อยู่
<laughs>
ดูดิแต่เขตประตูเดิมๆนะรับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกความจมน้ำไฟไหม้นะคะ
เดิมเดิมเดิม สูงแห้งรถสูงแห้ง ขนาดไอ้เสียเนี่ยสูงร้อยแปดสิบนะดูเลยมันท่วมหัวไอ้เลย
อ่า
<laughs>
ภายในจะเป็นเบาะผ้าแต่ว่าเขาเจ้าของคนเดิมหุ้มเบาะหนังมา
เออหุ้มเขาเรียกว่าหุ้มเป็นประดับยนต์หุ้มครอบอีกรอบนึง
ประดับยนต์ จ้ะ
นะสวยงามพี่น้องอาจจะเลอะน้อยนึงได้ยังไม่ได้ล่าง นะรถแหกก็เข่าครับพี่น้องแต่ว่ารับประกันครับรถสวยงามนะรับประกันบ่มีการส้นหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซี่ตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเป็นเล่มบ่มีการเฮ็ดเครื่องมานะเลขคัสซี่เลขเครื่องตรงตามเล่มตรงตามสำเนาตั้งแต่ออกรถป้ายแดงเลยขันบ่ตรงครับพี่น้องจัดไฟแนนซ์บ่ได้ขันบ่ตรงครับนะมือรับเล่มรับสำเนามือรับรถเช็คดีๆครับพี่น้องนะบ่ต้องรับรถครับนะเพราะเขาขายชัดเจนตั้งแต่มือรีวิวแล้ว
รับประกันให้มองนี้เลย กันบ่ได้ ต้องรับ ชัดเจน จริงใจไม่ทอดทิ้งแล้วบ่ต้องหัวหน้าเจ้าใน Toyota Vigo ไปเนี่ย ซ่อมไม่จุกจิกด้วยการใช้งานดีอึดทนอย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปอ่า
อ่าไม่มี อ่า การใช้งานอาจจะมีร่อนร่อนเล็กๆน้อยๆเวลาฝนตกอ่ะดูดูดีๆห้ามเมา
จ้ะ อ่า ดูดีๆ
<laughs> ไม่เหมือนอีซูอีซู
อันนี้แอมมาถอดรถเด้
แต่ข้อดีมันก็มีข้อเสียมันก็มีนะทางโตโยต้าข้อเสียก็จะร่อนเล็กน้อยแต่ข้อดีเนี่ยเครื่องมันโคตรทนเลย
อ่า อ่า แกร่งเนาะ อึดทนแกร่ง
เลขไมล์นะวิ่งเป็นล้านก็ไม่พังรุ่นเนี่ย
อะไรเกินตลาด
อะไรกันตลาดแต่ถ้าเป็นพวกอีซูนะไอ้แบบไม่สามหมื่นก็ออกเอ็กออกเอ็กแล้วไอ้เขา
อ่า จ้ะ ออกเอียกอักเอียกอัก
ไอ้เขาแค่แล้วนะดูจุกจิกแต่ว่ามันก็แต่งงามอีซูนะ
มี เรียกได้ว่าไม่ค่อยมีอาการเจ็บป่วย
มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างไปแต่ละรุ่นแต่เราก็ต้องรับให้ได้ว่าข้อดีรุ่นนี้เป็นสั้น
อ่าจ้ะ แมน
ข้อดีรุ่นนี้เป็นซี่แต่มันรถคันไหนมันมีแต่ข้อดีไปหมดรุ่นอื่นเขาขายไม่ได้
มันจะเป็น เป็นไม่ได้หรอก
ฮะรถรุ่นไหนมันมีแต่ข้อดีไปหมดเลยคนรีวิวมีแต่ข้อดีหมดเลยนะ
อ่ะ ยี่ห้ออื่นมันก็เจ๊งซะละมั้ง
มันก็ขายแค่ยี่ห้อเดียวแล้วมั้ง
แต่อันนี้เป็นแบรนด์หลักนะ
โอเคโอเค
โอ้ยแหงอย่างแหะเออ แต่เขตประตูสวยก็คือโอเคแล้วอ่ะรถบ่ตอบบ่ตามบ่ชนหนักมากพี่น้อง
ยังไม่ได้ล้างเลยเดี๋ยวล้างให้
ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่า happy เจ้าบ่อยากใส่เองเจ้าก็ซื้อให้พ่อให้แม่ไว้เฮ็ดงงเฮ็ดงาน ต่อทุนต่อกำไรให้กับชีวิตตัวเองนะคะแนะนำเลยวีโก้
แมงกะไส้เอาไปเลยเด้อพี่น้องแมงกะไส้บางคนเอ่อเพิ่งจะเข้ามารับชมคลิปไอเสกับน้องนัดนะว่ามันแจกจริงบออย่างจริงบอครับแจกจริงทุกคันนะก็
จ้ะ คือที่ว่าสิรับหรือเปล่าแค่นั้น
<laughs> คันบรับมอไซค์ก็เอาไปส่วนลดได้หมื่นกว่าบาทนะคันพูดแต่ว่ามอไซค์ก็เอาไปเถอะไอเสียมให้เป็นโบนัสปีใหม่เพราะว่า
อ่า จ้ะ เอาไปเถอะ ไม่อยากเอาไป
<laughs> เพราะว่าปีนึงก็จะมีให้ทีนึงสำหรับ เอฟ ซีผู้ใดที่กดติดตามเฮา
แมน จ้ะ
นะก็จะเห็นว่าโปรโมชั่นปีนึงจะมีครั้งหนึ่งครับพี่น้องนะก็ฮิฟ้าจับจองเข้ามาก็เป็นโบนัสสิ้นปีคือกันนะเพราะว่าไอเสียมขายรถก็หาโบนัสมาให้ลูกค้า
จ้ะ
หาโบนัสให้พนักงาน
อ่ะ
ก็คือจังเจ้าเฮ็ดงานโรงงานน่ะอยู่เป็นปีๆมันก็ต้องได้โบนัส
แมน
นะการติดตามไอเสียก็ต้องนะติดตามเป็นปีมันก็ต้องได้โบนัส
เรียกได้ว่าคืนกำไรสู่สังคมอ่า
<laughs> คันไม่ได้โบนัสไม่ใช่ติดตามบ่
สิติดตามอีหยังล่ะ
เออเฮ็ดงานโรงงานคันบ่เฮ็ดคันคันเฮ็ดงานเป็นปีไม่ได้โบนัสไม่ใช่เฮ็ดบ่
เรียกได้หยัง คิดเอาฝากไว้คิดอ่ะ
เอาโอนเล็มเอาเล็มที่โอนไปซื้อผู้ใดก็แล้วเจ้าเลย
จ้ะ
ไหนโอนร้อยให้ก็ได้แต่ว่าไอ้มอไซค์ถูกต้องตามกฎหมาย
โอนร้อยให้ก็ได้ ถูกต้องถูกต้อง
มึงแม่นไอ้ มอไซค์เจ้ามันขโมยได้บ่
เออ
มันขายได้บ่
มันจมน้ำมันเป็นรถผีหรือเปล่า
<laughs> มันขายอีกลูกค้าถือตำรวจจับอีก <laughs> มีสำนุงสำเนามีเล่มไม่ว่าถูกต้องตามกฎหมาย
อ่า มี แมน
เอาไปขายเอาไปจัดไฟแนนซ์ได้เบิด
เอาไปถอบ่อยากเอาไว้เพราะมีหมองจอดแล้วเกกาโพด
มาของเครื่องไม่ได้ล่างดอกรีวิวจังสิแล้วเฮ้า
อันนี้เขาแต่งมาไหม
อันนี้แอร์ใส่ใส่ใส่มาเพราะว่ารถมันสูง
แต่งโชคมา อ่า
รถมันสูงเวลายกมันลำบาก
มันนะ อ่า
นะก็ต้องใส่โช้คยกสูง อ่าหน้าเดิมท้ายเดิมครับไม่ต้องไม่วิ่งสามแสนเครื่องโคตรดีเลย
เครื่องนิ่งเนาะ
เบรก เอ บี เอส ด้วย
ขาหน้าคมชัดเจนนะคะ
อ่าแผ่นเพจแผ่นเพจเดี๋ยวเบิ้งแผ่นเพจดู
ยังแต่ว่าบริเหตุความสะอาด
<laughs> แผ่นเพจ
อยู่ไหน
เดิมแบบแคบนี่เนาะบ่มีห้อยถอดบ่มีห้อยแกะแล้วรถวิ่งสามแสนนะดูเครื่องดิ
อ่า เครื่องนิ่งเนาะ
โตโยต้ามันโคตรทนเลยเครื่องมันโคตรทนถ้าไม่ทนจริงมันมันไม่เอารถโตโยต้ามาทำไอ้รถแท็กซี่หรอก
ใช่ เออ
มันวิ่งทั้งวันทั้งคืนรถแท็กซี่
อึดแกร่งนะคะ
นะต้องยอมรับว่ารถเครื่องของโตโยต้านี่ทนจนเขาเอามาทำรถเครื่องแท็กซี่นะรถแท็กซี่ นะแต่ถ้าเป็นอีซูมันเตรียมอ้อแออ้อแอ
เอออันนั้น
มิตซูมิตซูเนี่ย
เอาไว้เอาไว้ให้ขับลอยๆเฉยก็พอแล้ว
ก็แต่ละรุ่นมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างๆ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยพอถือหู ปัดอีกอีกแนวหนึ่งอะนะจะเป็นเนี่ยถือหู
แย่เข้าถูกไอ้สายไอ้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 แบตเตอรี่
เออ
ตกใจ
โอ้ยใจสิว่า บ่แม่นบ่แม่นว่าเครื่องพังนะ เน่าแย่บ่ถือแยงพี่น้อง
แย่แย่ถูกสายแบตเตอรี่ ไฟปัก
หาทำ
ไฟ spark เลยนี่แหละไอ้คนไฟมันแรงไง
คนไฟลุก
เอามาโอเคแจ้งโปรโมชั่น นะเดี๋ยวล่างสปายไหมได้พี่น้องเด้อ
จ้ะ
นะมาวีโก้ยกสูง วี เอ็น Turbo สี่ประตูผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย ราคาพิเศษครับเมื่อนี้น้องนะซื้อ
สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทจ้า
และที่สำคัญครับออกรถคันนี้ใช้เงินดาวเพียงแค่
ศูนย์บาทหรือว่าฟรีดาวไปเลย
นะและก็ที่สำคัญครับออกไปก่อนผ่อนทีหลังขับฟรีไปอีก
เก้าสิบวัน
โอ้โหและก็มกราคมกุมภามีนามีนาปีนาครับไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาที่
เจ็ พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยพี่จ๋า
อ่าแล้วก็สิทธิพิเศษครับสำหรับลูกค้าจองผ่านออนไลน์รับสิทธิ์นั่นเดี๋ยวนี้ครับโดยเป็นค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ให้ฟรี
ส่งรถฮอดบ้าน
ก็ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายกล่องเครื่องถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคันรับประกันหลังการขาย
ฟรีจ้า ฟรี ฟรี ให้ฟรี ฟรีเด้อ หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิลสามารถ
หนึ่งปีเต็ม
บัตรเติมน้ำมันหรือเงินกลับบ้านอีก
สามพัน บาท
แม่งกระไส้อีก
หนึ่งคัน
โอ้โหขับฟรีอีก
เก้าสิบ วัน
<laughs> เอาไปเลยครับพี่น้อง
เอาไปโหลด โปรไลฟ์ปะเนี่ยเอาไปโหลดพี่น้องเอ้ย
ตกใจหายตกใจยัง
ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญจะมากกว่านี้ถ้าลูกค้ามาจองด้วย
โอเค
แต่ว่าต้องบอกเลยนะต้องรีบจองเพราะว่าเดี๋ยว ไฟแนนซ์เขาจะหยุดยาว
โอเคต
เออ้
องฮีฟ้าจองฮีฟ้าจองไฟแนนซ์ก็วันที่ยี่สิบห้า
จ้ะ
บางคนบางคนไม่เคยซื้อรถเนาะรับชมคลิปวิดีโอนี่ไอ้ผมจะออกรถปีใหม่โอ้โหเล่นเล่นจองที่ยี่สิบเก้า
แมน ผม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 จองวันที่ยี่สิบเก้าได้ไหม
แล้วจะออกรถสามสิบ
อ่ะ
โอ้โห
กระโปดเพิ่มไปดอกสู
อันนี้ เฮ็ดอีหยังเขาต้องมีการวางแผนเขาต้องมีการศึกษาด้วยพี่น้องเด้อนะบอแมนว่าออกยี่สิบเก้าเอ่อจองยี่สิบเก้าออกรถสามสิบมันเป็นไปไม่ได้เด้อนะเขาต้องจองใจมือนี่เรื่องเงินดาวหรือว่าเอ่อหรือว่ามือรับรถเลิกงามวันที่หนึ่งปีใหม่วันที่หนึ่งเจ้าก็จัดสัญญาให้ผ่านไอ้เสมน้องนัทครับน้องนัทเอารถมาส่งไอ้วันที่หนึ่งเด้อไอ้สิขึ้นบ้านใหม่ไอ้สิขึ้นรถใหม่ไอ้สิเมื่อบ้านปีใหม่
แมน จะเอารถสามสิบ อ่า จ้ะ อันนั้นได้อยู่ ได้
ก็จัดสัญญาให้มันผ่านกันเป็นบ่
แมน หาลองคนโทรมาบอกว่าไอโอนโอนจองแล้วผมได้รถเลยหรือเปล่าครับ ขนาดสื่อสดยังมาได้ภายในมือสองมือเลยสูจะเป็นคิดไปเนาะ
อ้าวฝากช่องทางการติดต่อครับน้องนัทสือ
ฝากช่องทางการติดต่อนะคะ คนที่สนใจอยากจะซื้อจะจองวีโก้คันนี้เด้อทาง Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนของโพสต์กดแสดงเพิ่มเติมเอา ส่วนทาง YouTube เหมือนกันแต่ว่าอยู่ด้านล่างของโพสต์นะคะ กดแสดงเพิ่มเติมเอาเหมือนกันจ้า ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนที่ไปแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้นะคะ เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย สามพัน บาท เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับพวกเราบ่อยๆนะคะ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ชื่อช่องว่า เอส ซี ซี Motor เอส เค แล้วก็ไอเซมจัดหนักเสียยะจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี ไปให้หนึ่งตัวจ้า
วีโก้ยกสูงสี่ประตูครับพี่น้องรอๆครับพันเจ็ดพันเก้าครับพี่น้องแก้ว